ครูอ่ะจงใจให้เราต้องจงใจสร้างอ่ะพร้อมแล้วเปิดเลยจ้า หัวใจรัวๆฟังคลิปเพื่อนค่ะ
ถ้าจะหาหนังสือพัฒนาตัวเองดีๆสักเล่มก็ไม่อยากให้ดูแค่หน้าปก หนังสือของนโปเลียนฮิลเล่มนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ถูกการันตีจากคนสำเร็จทั่วโลก และคนไทยที่ประสบความสำเร็จส่วนมากอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกัน และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตบ้าง เล่มนี้คือ guideline นำทางชีวิตของคุณ หนังสือเล่มนี้เรียกได้ว่าครบองค์ประกอบและสิ่งที่เจชอบมากที่สุดคือ มันปลุกให้เจตื่นตั้งแต่ต้นเล่มเลยทุกคน และนี่คือช็อตที่เจตื่น หน้าที่ 30 บอกไว้ว่าสาเหตุที่ทำให้คนล้มเหลวและพบบ่อยที่สุดคือการหยุดทำเป็นเรื่องเล่าของคนขุดทองที่เขาขุดไปแล้วไม่เจอทองสักทีเลยตัดสินใจหยุด และขายเหมืองทองให้กับพ่อค้าขายของเก่า และจุดพีคสุดคือพ่อค้าเขาได้ปรึกษากับวิศวกร เพื่อเช็คพื้นที่และพบว่าห่างไปจากจุดเดิมที่ขุดเพียงแค่ 3 ฟุตก็จะเจอทองแล้ว นี่ยังไม่จบเล่มนะ และจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่อ่านเล่มนี้ กดติดตามเพื่อพัฒนาชีวิตไปในทิศทางที่ดีพร้อมกันค่ะ
เก่งไหมหัวใจรัวๆมาหน่อย หัวใจรัวๆมาหน่อยค่ะ เราจะเทียบคุณภาพจากต้นแบบแบบนี้โอกาสสำเร็จครูพูดเลยว่าครูให้ไปเลยนะ 90% เกือบ 100% ถ้าเจเจไม่หยุดทำคลิปสไตล์นี้นะครูพูดเลยว่าเจเจสำเร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอนครูพูดเลยว่าแช่แป้งนอนมาไม่ได้ไม่ได้ก็หลักล้าน